สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเนิร์ดนะครับจากช่องนะครับผม อ่า Blox Fruits TH นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องเมื่อกี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยผมเปิดเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องไปโอ้ทำไมขาวจั๊ว เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะมาโปรโมทร้านนะผมร้านนี้นะครับผมมีชื่อว่านะผม อ่า Blox Fruits TH นะครับผมเป็นร้านนะครับผมบริการนะครับผมรับทำทุกอย่างในเกม Blox Fruits นะครับผมโอเค ร้านนี้นะผมบริการอะไรบ้างครับผมเราไปดูกันเลยนะครับผมไป ร้านนี้นะครับผมก็บริการก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมก็บริการรับหาดาบนะครับผมนี่เลยครับผมสามดาบนะครับผม ในเกมนะครับผม Blox Fruits เลยนะครับผมแล้วก็ สองครับผมรับฟาร์มนะผมเวลนะครับผมราคาไม่ค่อยแพงนะครับผมถ้าพูดเสียงดังขออภัยด้วยครับผมเพราะว่า ไมค์ผมมันไม่ค่อยดีผมผมก็จะซื้อใหม่ขายทิ้งก็ซื้อใหม่ สอง รับฟาร์มเงินเบรีนะผมไม่นับคูณสองนะครับผมมีราคาเดียวนะผมก็คือราคานะผมหนึ่งล้านนะครับผม เวลไม่ตันนะผม หนึ่งล้านเนี่ยราคาสี่สิบห้าวอนนะผมจะเพิ่มขึ้นสิบวอนนะครับผม สองเวลเอ้ยสองนะไม่ใช่สองเวลสองครับผมเวลตันนะครับหนึ่งล้านหรือหนึ่ง เอ็ม เนี่ย ราคาสามสิบห้าวอนนะผมลดมาหนึ่งลดมาสิบวอนเห็นไหมทุกคนมันลดมาสิบวอนเนี่ย แล้วก็รับฟาร์มค่า mastery นะครับผม mastery นะ mastery โอเคเกียร์ทีละ มันปรับได้ไหม ใครที่บอกว่ามันปรับอ๋อนี่ไง นี่ผมผมจะเปิดไว้อย่างนี้เลยกันนะผมเพราะว่าผมปรับอะไรไม่ค่อยได้อ๋อมันไม่ต้องใช่ไหมอ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับผม โอเคนะผมแล้วก็รับฟาร์มค่า mastery นี่ผมราคาประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยแพงนะครับผม ครั้งนี้เนี่ยผมคือการที่ผมมาอัดคลิปในคอมนะผมก็เลยทำให้แบบมีปัญหายุ่งยากนิดนึงนะครับผม เลยต้องแบบดูไปด้วยนะผมว่าเสียงมันเข้าไหมเสียงเบาไปไหมนะผมก็ตรวจสอบอยู่ตลอดนะครับผมโอเค ก็ แล้วหาผลนะผมต่อไปรับหาผลนะผมรับหาผลปีศาจนะผมแบบสุ่มนะครับผมสุ่มครั้งแล้วนะผมสามสิบห้าวอนะผม อ๋อมีใครส่งข้อความไหม เออไม่มีนะผม Discord ตอนนี้นะผมยังอยู่ในช่วงพัฒนานะผมยังใช้จริงไม่ได้นะครับผมต้องรออีกประมาณหลายเดือนอยู่นะผมถึงจะใช้จริงได้นะผมต้องรอไปก่อนนะผมสำหรับใครที่อยากจะใช้บริการใน Discord นะผมโอเคก็ ประมาณนี้ แล้วผมพิศาจนะผมแบบสุ่มสามสิบห้าวอนะผมผมก็ลดมาหน่อยนะผมสำหรับคนที่สั่งมาสามผลนะผมผมก็จะลดให้ประมาณไม่เยอะหรอกห้าวอสิบวอนะผม กรุณารอหนึ่งผลหนึ่งผลนะครับผมรอประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับที่จริงมันควรที่จะรอแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมแต่ว่าโอ้ยถ้าผมเลิกขออภัยนะครับผมแต่ว่าอีกชั่วโมงเนี่ยคือ อ่า เผื่อผลหายนะผมถ้าสมมติผลหายนะก็ต้องรออีกชั่วโมงนึงนะครับผม ทางเราจะเข้าไปหา ไอ ดี ของคุณนะผม เวลาคุณสั่งเนี่ยคุณต้องแจ้ง ไอ ดี ให้ผมด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็สิ่งที่ต้องมีครับผมไม่มีอะไรมากครับผม หนึ่งนะผมผลแสงนะผมสองเรือเกมพาร์ทนะผม เผานะผมส่วนรายละเอียดที่จะซื้อดาบแล้วผมมียาวคนนี้นะผมผมพาไปดูนะผมนี่ นี่ผมรายละเอียดดาบนะผมก็ประมาณนี้นะถ่ายอยู่ไหม โอเคนะผมถ่ายอยู่นะผม เราหาดาบนะผมนี่อันนี้คือที่ขึ้นอยู่ในในเฟซเมื่อกี้นะผมแล้วก็รายละเอียดนะผม แล้วรหัสสะดวกก็ว่าไปนะผมเราไปดูที่เอ็นราคานะครับผมเงื่อนไขข้อตกลงนะผมรายละเอียดราคาก็ประมาณนี้ผมไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี นะผมจะกลายเป็นร้อยสิบนะผมเพราะว่าผมจะเพิ่มราคาไปสิบวอนนะผม โอเคนะผม แล้วก็มีเซิร์ฟวีเจ้าของเล่นได้คนเดียวนะผมราคาเก้าสิบวอนนะครับผม ไม่มี อ๋อไงเก้าสิบวอนเลยเหรอวะไม่ใช่นะครับผม ผมต้องเปลี่ยนราคาเป็นร้อยห้านะผมร้อยห้าพอนะผม อ๋อแล้วของเล่นได้คนเดียวต้องเก้าสิบดิอืมต้องเก้าสิบผมคิดอะไรของคุณผมเนี่ย แล้วก็ไม่มีเซิร์ฟวีกำหนดดาบนะครับผมนี่ราคาร้อยหกสิบนะครับผมอาจจะแพงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี มีเซิร์ฟ วี ไอ พี เจ้าของเล่นได้คนเดียวนะผมกำหนดกำหนดดาบราคาร้อยสามสิบนะครับผม สำหรับสำหรับเหมานะทุกดาบยังไม่ยังไม่มีนะผมผมแค่รับวันละหนึ่งถึงสองดาบนะครับผมชำระเงินนะผมหนึ่งนะผม ร้านหนึ่งร้านเราไม่รับบัตรทูมันนี่นะครับผมแล้วก็ สองนะผม เติมเติมเงินเข้าเบอร์นี้นะครับผมค่ายทูมูฟนะผมเติมเติมเติมใน wallet นะผมอย่าเติมเงินที่ตู้นะผม ตามกำตามจำนวนราคาข้างต้นนะผมก็คือแปดสิบก็ไม่ใช่แปดสิบบาทดิราคาหนึ่งร้อยนะผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผมส่งหลักฐานหรือที่เขาเรียกกันว่าสลิปใบสลิปนะครับผม มาด้วยนะครับผมสามนะผมวิธีการอ่ะแบบแหลกๆนิดนึงครับผมสามครับผมวิธีการ อ่าสำหรับคนที่ไม่มีเงินจริงครับผมทางเราจะเข้าไปหาให้นะผม เงื่อนไขคุณสมบัติที่ต้องมีในเกมนะผมหนึ่งนะผมแสงนะครับผม สามารถอ่านข้อความข้ามมาสเตอรี่ได้นี่ครับผม ไปแล้วสิบแล้วผม มีเงินในเกมขั้นต่ำสองล้านต่อหนึ่งดาบนะผม โอเคแต่สำหรับใครที่อยากหาสามดาบนะผมคือแบบครบสามดาบนะผมต้องมีเงินอย่างน้อยแปดล้านนะครับผมเผื่อซ้ำหนึ่งดาบนะผม เผาอะไรก็ได้นะผมประมาณนี้ ข้อตกลงระหว่างลูกค้ากับคนหาดาบนะผมนี่ครับผม ไอดีข้างต้นนี่นะครับผมมาอ่านเอาเองนะผม stop stop แล้วมาอ่านเอาเองนะผม โอเคนะผมก็มี Facebook จะดีมากแล้วก็ร้านนี้มีเซิร์ฟ วี ไอ พี นะผมอาจจะราคาแพงขึ้นนิดหน่อยนะผมก็คืออันนี้นะครับผม นี่ที่บอกแพงขึ้นนิดหน่อยก็จะเป็นอ่า อันนี้นะครับผม เนี่ย ที่บอกว่าราคาแพงขึ้นนิดหน่อยก็อันนี้เลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีมากเกี่ยวกับอ๋อ มีอะไรอีกไหมอะ บอกหากันนะผม อ่า เอ้ย นะผม ใครที่มานะผมอย่าลืมนะผมกดถูกใจเพจนะผมผมต้องเอาออกใหม่ไม่ไม่ต้องใครที่ชอบนะผมกดถูกใจเพจนะผมแล้วก็ กดติดตามกดแชร์นะครับผมแล้วก็อ่า ไม่มีใช่ไหม <laughs> กดแค่นี้นะครับผมกดให้ถึงห้าสิบนะครับผมโอเคครับผมช่วยกันกดนะอันนี้คือไม่มีข้ออะไรตอบแทนนะผมแต่ว่าผมขอห้าสิบนะผมห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะผมเครดิตนะครับผมผมต้องการเครดิตด่วนมากครับผมช่วงนี้นะผมเครดิตเป็นอะไรที่สำคัญมากครับสำหรับช่วงนี้สำหรับการเริ่มต้นนะผมเพจใหม่นะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมสำหรับผมตอนนี้ที่สุดนะครับผมมา ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอืม ผมก็ ก็ประมาณนี้ผมผมจะดูแค่สองพยายามดูแค่สองอันนี้นะผมก็คือ ข้อความแล้วผมกับอ่า กับหน้าหลักครับผมว่าหน้าหลักมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะผมก็ประมาณดูไปนะผมแล้วพอมีใครทักก็เล่นเกมไปแล้วก็เข้านะผมแล้วก็เล่นไปเล่นไปนะผมแล้วก็เอางานมาส่งให้เขานะผมก็ประมาณนี้นะผมก็ ชอบนะครับผมสำหรับคลิปแบบนี้นะผมใครที่ชอบนะผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมผมเอาเอา เอาสักสิบนาทีนะอืมเอาสักสิบนาทีแบบเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม มาทำอะไรดีครับผม มาเราไปดูที่เฟซส่วนตัวผมดีกว่า เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับผม ผมก็ ใครที่อยากจะติดต่อสปอนเซอร์ผมนะครับผมมาติดต่อได้นะครับผมที่ Facebook นี้นะครับผมนี่ติดต่อสปอนเซอร์ได้นะครับผม รับตลอดนะครับผมรับตลอดนะครับผม rate ราคาก็เดี๋ยวผมจะขึ้น เดี๋ยวผมอ่าผมไม่ได้ขึ้นนะขี้เกียจขี้เกียจตัดต่อนะผมคลิปนี้ขี้เกียจตัดต่อนะผมก็คือผมไม่ค่อยถนัดตัดในคอมนะผมก็ ถ้าใครที่มีอยู่หน้าคลิปนะผมคือวิดีโอหน้าคลิปนะผมคลิปละคลิปละนะผมห้าสิบวอลนะผม โอเคนะผมเอาสักไม่แพงสักห้าสิบสามสิบวอลพอนะผมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตังค์ครับผมอีกอย่างช่องผมยังไม่ค่อยดังนะผมก็เลยคิดถูกๆหน่อยนะผม แล้วก็ถ้าใครที่ให้โปรโมททั้งคลิปแล้วผมผมจะคิดราคาเป็นห้าสิบวอลนะครับผมอันนี้คือโปรโมททั้งคลิปไปนะผมแล้วก็รายเดือนนะผมเดือนละห้าร้อยนะครับผมอืมเดือนละห้าร้อยนะผมสำหรับใครที่อยากโปรโมทนะผม โอเคก็ประมาณนี้นะผมส่วนรายเราเราเราผมรับทั้งรายวันและรายทุกอย่างนะครับผมก็มาติดต่อได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะไม่ทิ้งลิงก์นะผมอาจจะทิ้งชื่อไว้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมใครที่ชอบนะผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะผมวันนี้ก็ไปก่อนละบายบาย